สวัสดีครับผม งานซ่อมมือถือครับผม วันนี้มาสาขาขวาวศรีนครินทร์ครับ ประเดิมครับ เปลี่ยนจอครับ Huawei Y61 ครับ ลูกค้าทำจอแตกมาครับ รุ่นนี้จะแกะง่ายครับ ก็ระวังสายแพนิดหนึ่งครับ พอดีถ้าจะเอาสายแพออกที่ติดฝาหลังก็ต้องขันน็อตออกครับ มีแผ่นซิงค์พลาสติกทับอยู่ครับ ก็มีน็อตอยู่ 10 กว่าตัวครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ทำ challenge อยู่ครับ ก็พยายามทำการบ้านข้อ 1 ครับให้จบครับ ก็เย็นนี้ว่าจะให้จบครับ มาดูมาลุ้นกันครับ ว่าจะจบไหมเพื่อนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หลังจากเราเอาน็อตออกหมด เราก็จะแกะพลาสติกสีดำออกครับ ยังไม่ออกครับ รู้สึกว่าจะติดน็อตอยู่ตัวหนึ่งครับ เพราะว่าถ้ามองไม่ดีก็จะไม่เห็นน็อตครับ รู้สึกว่าจะออกหมดแล้วครับทีนี้ ต้องแงะนิดหนึ่งครับ ยังไม่ออก ออกแล้วครับ รู้สึกว่าแน่นนิดหนึ่งครับ มันเหมือนจะติดสายแพกล้องครับ จริงๆเลยครับ มีกล้องติดมาด้วยสองตัวครับ ปกติแผ่นพลาสติกทับข้างบนนี่จะไม่ติดกล้องออกมาด้วยครับ มีกล้องสองตัวครับ ก็แสดงว่า มีการกดทับกล้องมานานครับ จนติดครับ จนเหนียวครับ หรืออาจจะมีกาวอยู่ด้านหลังกล้องครับ ทีนี้เราต้องแกะ เวลาประกอบเราต้องเอากล้องไปประกอบก่อนนะครับ จะปิดลงไปเหมือนเดิมไม่ได้ครับ ต้องถอดกล้องออกมาแล้วก็เอากล้องไปประกอบก่อน ค่อยเอาฝาพลาสติกสีดำประกอบทีหลังครับ ก็มีกล้องสองตัวครับ ทีนี้เราก็มา ต่อขั้นตอน ถอดจอเก่าที่เสียหายออกครับ โดยการเป่าลมร้อนครับ ลมร้อนผมก็ไม่ปรับร้อนเยอะนะครับ ผมปรับแค่120ครับ ประมาณ120 120 130ประมาณนี้ครับ ร้อนกำลังพอดีครับ แต่ก็ จะให้ร้อนมากร้อนน้อย เราก็มีการถอนมือครับ ถอนมือออกให้ห่างได้ครับ ถ้าต้องการร้อนมากก็เอา ปลาย เครื่องเป่าลมร้อนเข้าใกล้หน้างานครับ ถ้าร้อนเกินไปเราก็ยก ให้ห่างออกมาครับ ใช้เทคนิคนี้ครับ ก็รู้สึกว่ากาวจะนิ่มแล้วครับ เริ่มแกะได้แล้วครับ เวลาเราเป่าลมร้อน ถ้าเราอยากรู้ว่าร้อนไม่ร้อน เราเป่าให้ผ่านๆนิ้วมือตัวเองครับ ถ้าเราทนได้ก็แสดงว่า พลาสติกไม่ละลายครับ แต่ถ้าโดนมือเราเราทนไม่ได้ พลาสติกก็มีโอกาสละลายครับ เราเป่าให้โดน นิ้วโป้งมือแบบผ่านๆครับไม่ได้ตั้งใจเป่านะครับ แบบผ่านๆเราจะรู้ว่าลมร้อนเราร้อนเกินไปหรือเปล่า จริงๆจอเสียจอแตกแล้วเราจะฝืนแกะออกสดๆ โดยที่ไม่ต้องเป่าลมร้อนก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมเป่าเพราะว่า ให้กาวนิ่มเวลาแกะออกมา ก็จะดูเรียบร้อยกว่าครับ บางทีกาวถ้าติดจอออกมาทั้งหมดเลย ก็ทำให้เราทำความสะอาด ไอ้ body ง่ายขึ้นครับ จอออกแล้วครับ แต่ผมลืมดึงแบตครับ มาดึงแบตออกทีหลังก็ได้ครับ ไม่ยากครับ จริงๆมันต้องถอดแบตก่อนนะครับ ถอดแบตก่อนแกะจอ แต่ผมแกะจอออกมาแล้ว พอดี แบตทับสายแพจออยู่ ผมมาแกะแบตทีหลังครับ ออกแล้วครับแบตครับ ทีนี้ก็จะมีแผ่นพลาสติกใต้แบตเตอรี่ ทับแพจออยู่นิดหนึ่งครับ ต้องฉีกออกครับ ทีนี้ก็ดึงแพจอได้แล้วครับ แพจอติดนิดหนึ่ง แพจอออกแล้วครับทีนี้มาติดสาย แพชาร์จก็ต้องขันน็อตไอ้ตรงแพชาร์จข้างล่างออกนะครับ พอดีรุ่นนี้แพจอแพชาร์จ จะอยู่ด้วยกันครับ เหมือนกับว่าซื้อจอมาก็มีแพชาร์จ ติดจอมาด้วยเลยครับ อันนี้เราลอง จอใหม่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งฉีกสติกเกอร์ครับ ที่ผมกำลังลองอยู่นี้คือยังไม่ได้ฉีกสติกเกอร์นะครับ คือลองจอใหม่ครับ ว่าใช้งานได้ดีไหม ทัช สั่งงานตามมือไหม ก็ลองหลายๆอย่างครับ เพื่อให้มั่นใจครับ เพราะว่าถ้าเราติดกาวไปแล้วเราก็จะ พลาดครับถ้าจอไม่ดีครับ ก็ลองจอก็ทัชติดตามมือครับ ทีนี้ผมตัดวิดีโอให้สั้นลงครับ ทีนี้ผมเปลี่ยนจอใหม่แล้วครับ ตอนนี้ฉีกสติกเกอร์ออกเรียบร้อยครับ ติดกาวจอเรียบร้อยครับ เพราะว่าสังเกตดูยางที่ผมรัดครับก็คือ รัดยางเยอะขึ้นครับ รัดยางให้เยอะขึ้นเพื่อให้ จอ สนิทครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ ลองกล้องลองปุ่ม ลองตัวหนังสือ1 ถึง 10เรียบร้อยครับ พร้อมส่งงานลูกค้าครับสวัสดีครับผม